เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ช่วงนี้นะครับพูดคุยกันครับเรื่องของการติดตามผลการเยือนสปปลาวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยกันครับกับท่านฉัตรชัยวิริยเวชกุลอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ คุณพรครับคุณสันทรครับ
ค่ะท่านคะจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการไปเยือนสปปลาวอย่างเป็นทางการช่วงวันที่ 29 30 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการติดตามผลการเยือนของท่านนายกด้วยภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ ผมอาจจะพูดรวมไปถึงการเยือนของท่านนายก
ครับ
ด้วยเลยนะครับก็
ค่ะ
การเยือนของท่านนายกก็ วันที่เกิดขึ้นวันที่30ตุลาคมนะครับท่านก็ได้พบกับนายกรัฐมนตรีของลาวนะครับพบกับประธานประเทศนะครับแล้วก็พบกับประธานสภานะครับก็ถือว่าได้พบกับบุคคลสำคัญครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงบ่ายเนี่ยท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านก็ อยู่เยือนต่อนะครับก็ได้พบปะพูดคุยกับรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของลาวนะครับ ได้มีพบปะกับนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในลาวนะครับก็มีการพูดคุยกันทั้งในส่วนของผลการพูดคุยหารือของท่านนายกนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับแล้วก็การพูดคุยกับภาคเอกชนในช่วงบ่ายนะครับนั่นก็เป็นสรุปในแง่ของกำหนดการรวมๆนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ของท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีการต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ครับเห็นว่าการเยือนในครั้งนี้มีการพูดคุยเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับเรื่องการขนส่งโลจิสติกส์รายละเอียดเป็นไงครับท่านนะ
ค่ะ
ครับใช่ครับก็ ทั้งในช่วงที่ท่านนายกได้หารือกับผู้นำลาวนะครับแล้วก็ในส่วนที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศได้คุยต่อเนี่ยก็ได้เน้นย้ำนะครับถึงเรื่อง เป้าหมายทางการค้าระหว่างกันนะครับ ที่จะ พยายามขับเคลื่อนให้เพิ่มพูนนะครับการค้าจากตัวเลขที่เรามีอยู่เนี่ยประมาณหมื่นกว่าล้าน ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยให้มันเพิ่มพูนขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เชื่อมโยงกันนะครับก็คงเป็นเรื่องของทำอย่างไรนะครับที่จะลดอุปสรรคนะครับจะเพิ่ม ศักยภาพในการค้าขายนะครับ ซึ่งก็รวมถึงเรื่องการขนส่งนะครับเรื่องโลจิสติกเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับซึ่งไทยกับลาวเนี่ยก็ถือว่ามีความ ใกล้ชิดนะครับผูกพันครับเรามีสะพานข้ามไทยลาวเนี่ยหลายแห่งนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็สิ่งที่คุยกันเมื่อวันที่30เนี่ยก็อยู่ถึงในส่วนของสะพาน หนองคายเวียงจันทร์นะครับว่า
ค่ะ
เราตกลงจะเร่งนะครับเร่งรัดเรื่องการสร้างสะพานรถไฟนะครับขึ้นมาข้างๆสะพานเดิมนะครับเพื่อจะให้การขนส่งเนี่ยมันคล่องตัวขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ เอ๊ะท่านคะท่านอธิบดีคะทราบว่าในปีหน้า 2567 เนี่ยสปปลาวเนี่ยเขาจะเป็นประธานอาเซียนใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องนี้ค่ะ ระหว่างเราเนี่ยไทยกับสปปลาวเนี่ยได้มีการหารือหรือว่ากำหนดประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่จะร่วมกันผลักดัน
ครับจริงๆเราก็ได้เน้นย้ำกับทางฝ่ายลาวนะครับกับผู้นำลาวในครั้งนี้ด้วยนะครับว่าไทยเองในฐานะสมาชิกอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดของลาวเนี่ยเราก็พร้อม สนับสนุนการเป็นประธานอาเซียนของลาวอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็รอรับฟังว่าทางลาวเนี่ยประสงค์จะให้ ทางไทยเนี่ยให้การสนับสนุนด้านใดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลจิสติกส์
ค่ะ
ในเรื่องข้อปรึกษาหารือต่างๆนะครับ ซึ่งก็ มีการพูดคุยกัน ด้วยดีนะครับแล้วก็ทางลาวคงจะมีการแจ้งทางฝ่ายไทยมาอีกทีว่าอยากให้เราเข้าไปช่วย ส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนในส่วนไหนได้บ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นที่เราจะมีการร่วมกันผลักดันกับสปปลาวเป็นพิเศษนี่มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับก็จริงๆในกำหนดการสำคัญของวันที่30เนี่ยอันหนึ่งที่ท่านนายกสองฝ่ายเนี่ยได้ไปร่วมพิธีก็คือเปิด
ครับ
สถานีรถไฟนะครับเวียงจันทน์บ้านคำสวัสดิ์ซึ่งก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
flagship อันหนึ่งนะครับที่เป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับลาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมครับในแง่ของการท่องเที่ยวนะครับระหว่างไทยลาวนะครับเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะเชื่อมต่อนะครับระบบ ขนส่งนะครับระบบการท่องเที่ยวระหว่างไทยลาวแล้วก็จีนนะครับสิ่งที่สองฝ่ายเนี่ยมุ่งเน้นก็คือเรื่องจะทำอย่างไรให้การคมนาคมขนส่งระหว่างไทยลาวแล้วก็เชื่อมต่อไปจีนเนี่ยมันจะเกิดความสะดวกนะครับเกิดความคล่องตัวนะครับช่วยให้เกิด
ครับ
การค้านะครับการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวระหว่าง ไทยจีนลาวแล้วก็ในภูมิภาคให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นสองเรื่องสำคัญนะครับที่ผู้นำสองฝ่ายได้พูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านนายกได้ยกหารือนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องที่จะร่วมมือกันนะครับในเรื่องการแก้ไขปัญหาหมอกควันนะครับซึ่ง
อืม
เราก็จะเจอ ปัญหาเรื่องนี้ทุกปีนะครับซึ่งก็
ค่ะ
จะต้องเป็นความร่วมมือร่วมกันนะครับระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นไทยลาวเมียนมานะครับซึ่งก็ ในมันจะมีช่วงฤดูที่เก็บเกี่ยวแล้วก็ เพื่อจะเพาะปลูกใหม่เนี่ยก็จะมีเรื่องการเผาหญ้านะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่
ครับ
ไทยเองก็ต้องคุยกับลาวนะครับต้องคุยกับเมียนมานะครับ
อืม
ทั้งในแง่ของอาเซียนด้วยกันนะครับแล้วก็ในแง่ของประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเน้นย้ำอีกอันหนึ่งที่ทางฝ่ายไทยก็ได้พูดคุยนะครับ
ครับโอ้ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะฮะหมอกควันข้ามแดนเนี่ยต้องคุยกันระหว่างเพื่อนบ้านนะฮะประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
เมียนมาสปปลาวแล้วก็ประเทศไทยครับเอาละครับวันนี้ครับขอบคุณท่านอธิบดีมากนะครับที่มาพูดคุยสรุปภาพรวมกันให้ฟังนะครับขอบคุณท่านมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านฉัตรชัยวิริยะเวชกุลนะครับอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกนะครับนี่คือเรื่องของผลการเยือนนะครับสปปลาวของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ไป
ก็ไปพูดคุยกันทวิภาคีแล้วก็หลายเรื่อง
ใช่
MOU ก็ได้ลงกันหลายเรื่องนะครับแต่
ใช่ค่ะ